สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิวจะมาแนะนำคอลลาเจนที่นิวทานอยู่เป็นประจำเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ จาดานชิดะคอลลาเจนพลัสนะคะ หรือว่าที่ใครเนี่ยได้ยินกันบ่อยๆว่าวิตามินผิวคุณหนูของน้องบลูนั่นเองค่ะ เขาเป็นคอลลาเจน hacp ค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่ดูดซึมได้ถึงคูณ สิบ เลยค่ะ คือสัมผัสแรกที่เรารู้สึกเลยว่า เอ้ยมันเห็นผลก็คือผิวของเราอ่ะ มันจะนุ่มนะคะ ลื่น แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันมีออร่า แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แค่พูดเองนะคะ คือคนรอบข้างเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เอ้ยนิวเคลียร์ทำไมแบบทำอะไรมาทำไมผิวดูแบบมีออร่าดูผ่องขึ้นชิดะคอลลาเจนพลัสเนี่ยนะคะเขาเป็นสูตรใหม่ค่ะ เขาเพิ่มสารสกัดเข้าไปนั่นก็คือเอลเดอร์เบอร์รี่นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็บำรุงสายตาด้วยค่ะ สาวๆค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ค่ะในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับกำไล Hermes ด้วยนะเลิศมาก